หมายแนวท่อแถวจันทบุรี เอ๊ะปลาอะไรเข้านะก่อนลมแรง เห็นว่ามีตัว นี่แนวท่อน้ำ3-40 ใครอยู่อ่าวไทยไปลองกันนะ ได้ข่าวมาว่ากินเหยื่อ 60-80 กรัม เหยื่อแบบไหนลองไปหากันดูนะ เพราะบังไม่ได้ขายเหยื่อ บังขาย จีพีเอส ซาวเดอร์ เท่านั้น LOWRANCE ELITE FS Elite FS 7 นิ้วงามๆ ให้ระบบมาพร้อมกับการมองเห็นสัตว์น้ำหรือวัตถุใต้น้ำก็ตาม เช่น โซน่าโหมดธรรมดา แยกเชื้อดี ภาพดีดูสวย ภาพคมอลังการโหมดความถี่สูงแนวดิ่งใช้ชื่อว่าดาวสแกน เรามีก็แตะเข้าไปใช้งาน เป็นภาพงามๆแบบนี้ และที่สำคัญในหัวทีนวันก็มีไซส์สแกนมาเรียบร้อย เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยเกิดปัญหาไม่สบาย มีน้ำมูกตัวร้อนมาเช็คที่ผู้นำเข้าในประเทศไทย ไม่ได้สินค้าหิ้วแต่อย่างใด มีศูนย์ชัดเจนนะครับ แล้วก็รับกับบัง บังก็ดูแลเรื่องของข้อมูลอื่นๆต่างๆ การติดตั้งการใช้งานเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่บังพอมีแนบให้ เรือพร้อมเช็คเครื่องยนต์พร้อมน้ำมันเต็มถัง วิ่งไปหาหมาย วิ่งไปหาเชื้อ เปิดเทคโนโลยีพร้อมกันทุกฟังก์ชันซาวเดอร์ความถี่สูงซาวเดอร์หมดปกติ GPS ไซส์สแกน ท่านมีครบแล้วนะครับ เหยื่อไม่ได้ขายแต่กินประมาณสีเหล่านี้ครับผม เล็งตำแหน่งที่จะไปเตรียมออกเดินทางเล็งตำแหน่งทำการบ้านออกเดินก่อนเดินเรืออยู่ชายหาดอยู่ชายฝั่งนะครับอยู่ท่าต่างๆดูเลขจากเพื่อนในไลน์กลุ่มในเฟซในแชทเอ๊ะ ปลากินแถวไหนเดี๋ยวนี้หมายมันหลุดกันง่ายเพราะเราอยู่กันหลากหลายกลุ่มได้ข้อมูลมาใส่ข้อมูลเลยปั๊บแตะไปยังตำแหน่งเมื่อกาบาทไปอยู่อย่างนี้นะครับเพียงแค่ท่านเลือกคำว่าไปยังกาบาท มันก็จะมีเส้นทางตีไปให้ทันทีนะครับเราเพียงแค่วิ่งเดินทางไปตามเส้นทางที่ตีให้นะครับ และข้อสำคัญหากท่านถึงเป้าหมายแล้วทุกครั้งต้องกดที่แต่คำว่าการเดินเรือแล้วเลิกคำว่ายกเลิกการนำทางเส้นเหล่านี้ก็จะหายไปนะครับเพราะบางท่านเอ๊ะทำไมเส้นยังมีเส้นอยู่ยังมีการชี้ตำแหน่งอยู่เพราะเราต้องกดยกเลิกก่อนนะครับสำหรับลูกค้าบางก็จะมีข้อมูลอื่นๆแนบให้อีกนะครับเพราะบางเองก็มีเรือทดสอบหลายลำไม่ได้ตังบางเองนะครับตังบางเองเพียงแค่ลำเดียวที่เหลือผู้อนุเคราะห์เขาช่วยมาเพื่อให้บางมีความรู้ประสบการณ์ที่จะมาถ่ายทอดกับลูกค้าบางได้นะครับทุกอย่างมีต้นทุน ซื้อมาจากที่อื่นมาสอบถามคร่าวๆพอไหวซื้อจากที่อื่นสอบถามกับบังทั้งหมดก็ไม่ไหวนะครับเพราะท่านที่เข้ามาซื้อสินค้ากับบังท่านคือผู้อนุเคราะห์ที่ช่วยให้บังสามารถไปต่อได้เพราะทุกอย่างนั้นมีต้นทุนที่ต้องจ่ายนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันบังก็ได้ค่าแรงจากท่านขายสินค้า1ชิ้นบังก็มีกำไรที่สามารถออกเรือซื้อน้ำมันซื้ออุปกรณ์ไปหาข้อมูลแล้วมาตอบกับลูกค้าของบังได้นะครับ เมื่อถึงหมายข้อสำคัญนะครับบางทีวิ่งไปที่หมายแล้วอัตราซูมนะครับท่านต้องเห็นอัตราซูม เมื่อถึงหมายควรจะซูมอยู่ที่ประมาณใช้คำว่าประมาณนะครับเพราะแต่ละคนก็จะมีความถนัดที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นในคลิปนี้ถ้าเกิดเดินทางบังจะตั้งค่าอยู่ที่ประมาณ200เมตรแล้ววิ่งตามเส้นเมื่อกี้ไปนะครับแต่เมื่อถึงหมายท่านต้องลดระยะนะครับลดระยะ ถ้าหากไม่ลดระยะเราดูเหมือนว่าเราอยู่ใกล้หมายแล้วเอ๊ะทำไมไม่มีอะไรเลยนะครับแต่พอซูมเข้าดูโอ้โหเรือไม่ได้ตรงกองให้ซูมที่ประมาณใช้คำว่าประมาณเพราะแต่ละคนถนัด หรือเลือกต่างกันบางขอเลือกที่ประมาณ20เมตรในการวนหาสำคัญเราต้องวนหานะครับ เอ้าวนหามี GPS มีแต่ GPS เราก็รู้เฉพาะตำแหน่งหากขาดซาวเดอร์ตาด้านล่างเราก็บอดมืดมิดรู้อยู่ว่าเรืออยู่ใกล้ตำแหน่งแต่ไม่รู้เลยว่าด้านล่างมีอะไรบ้างฉะนั้นต้องเปิดซาวเดอร์ด้วย บังขอเลือกจัดเต็มเปิดทั้งหมดที่มีในเครื่องเพราะมันจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเมื่อทำการวนปั๊บอัตราส่วนสังเกตครับ20 เมตรเราก็ต้องวนดูก่อนเพราะหนึ่งนะครับ คำว่าหมาย ก็คือบ้านของมันยกตัวอย่างนี่คือบ้านของมันสมมุตินะครับเพราะมันไม่เหมือนหรอกครับแต่ขอแค่สมมุติตั้งไปปุ๊บนะครับนี่สมมุติคือปลาอันนี้มันเหยื่อปลอมนะสมมติเป็นปลาตามธรรมชาติหนึ่งในบางน้ำข้างขึ้นข้างเรมน้ำขึ้นปลาอาจจะอยู่มุมนี้ของบ้าน นะครับ พอน้ำลงปลาอาจจะอยู่มุมนี้ของบ้านบ้านนะครับหมายคือบ้านของปลาหมายไม่ได้เป็นคุกที่ขังปลาหมายไม่ได้เป็นอาณาเขตที่ขังปลาแล้วปลาต้องอยู่ที่หมายตลอดเวลาเพราะหากหมายบ้านเหล่านี้ไม่มีของกิน อดตายหงายท้องเป็นหนอนใต้น้ำอ๋อไม่เป็นหนอนต้องขึ้นมาโดนแดดแล้วก็จะเป็นหนอน นะครับหมายต้องเน้นย้ำหมายคือที่อยู่อาศัยที่มันหากินมันจะไปหากินของต้นน้ำฝั่งน้ำขึ้นก็ได้มันจะไปหากินฝั่งน้ำลง ของหินของกองของหมายก็ได้แสดงว่าเราต้องวนเรือ กับหมายนั้นว่าเชื้ออยู่ตรงไหนถูกต้องหรือไม่ครับหลายๆท่านตีความ ยกตัวอย่างคนนั้นให้มาเพื่อนสนิทให้มาหมายมั่วหมายมั่วหนึ่งเพราะปลามันมีหางแต่เหยื่อปลอมบางไม่มีหางนะมันมีลิ้นแทน มันมีหาง มันหากินครับมันหากินมันไม่ได้ว่าโอ้วันนี้ฉันจะอยู่ตรงนี้ตลอด24ชั่วโมงเหมือนเซเว่นไม่ใช่นะครับมันหากินแสดงว่าเราต้องวนเรือณหมายนั้นๆว่ามันอยู่จุดไหนสมมุติมันอยู่ฝั่งน้ำลง ฝั่งน้ำลงของแต่ละถิ่นอาจจะลงไปทางทิศตะวันตกตกเฉียงเหนืออื่นๆเพราะแต่ละถิ่นน้ำไหลที่ต่างกัน เราก็พยายามไหลกะเรือมาดูที่หน้า GPS ว่าเส้นรอบแรกท่านไหลยังไงก็ไม่ตรงบังก็เช่นกันแต่มันจะมีเส้นที่น้ำบอกครั้งต่อไปเราไปลอยยังไงก็ตรงเราลอยกะเกณฑ์มาให้เอาเหยื่อลงไปหาเชื้อให้ได้ เนี่ยผมเข้าตรงหมายเลย ท่านเอาเหยื่อเอาเดี๋ยวเอาอย่างหนึ่งกันหลงนะกันหลงสมมุตินะเพราะเหยื่อจริงเวลาใช้งานเราทะเลเราไม่ได้ใช้พวกนี้ทั้งหมดหรือใช้ก็ได้แต่ว่าไม่ได้ทั้งหมดเนาะนี่กระดี่บางก็ตีในเขื่อนนะครับ หลายท่านโอ้นี่ผมเข้าตรงหมายเลยบังซัดลงไปเลยปื๊ดเบ็ดไปเกี่ยวหมาย อ้าว ได้บ้านปลามาสิทีนี้ เอาชักขึ้นมา บางทีเหยื่อก็ขาดติดบ้านปลาติดไม้ ปัจจัยในการตกปลาท่านไปหาหมาย แต่ท่านต้องการ ปลาต้องการหมึก ขึ้นมาอยู่บนเรือไม่ได้ต้องการที่อยู่อาศัยของมันถูกต้องไหมครับ แสดงว่า ท่านต้องเอาเหยื่อเอาในเราเหยื่อ อุปกรณ์ไม่เคยพร้อมนะเช้านี้เอาเหยื่อต่างหากลงไปหาเชื้อปลา ถูกต้องไหมครับไม่ได้เอาเหยื่อไปตรงกับหมายไม่ได้เอาเหยื่อไปตรงกับบ้านปลาเพราะ ท่านไม่ได้ปลาอาจจะได้บ้านปลาแต่บางทีบางช่วงจังหวะน้ำมันก็เป็นไปได้ทั้งหมดในทะเล เชื้อปลาจะออยู่ณบริเวณยอดหมายตรงนี้เราต้องแยกว่ายอดหมายนี้นะครับ ปลาลอยอยู่ที่กี่เมตรนะครับสมมติปลาลอยนี่น้ำ20ปลาลอย10เมตร10เมตรสาย PE ก็2สีลงไป2สีปล่อยจืดลงไป2สี แล้วก็เจอกลับเลยถูกต้องไหมครับแต่ถ้าหากท่านปล่อยไปทั้ง20มันก็โดนหมายเทคนิคแต่ละท่านก็ต่างกันอันนี้เป็นการชี้นำคร่าวๆโดยแบบประมาณพอสังเขป บางก็จะมีข้อมูลต่างๆแนบให้ลูกค้าจากข้อมูลหน้างานแนบให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ซื้อกับบัง โอนมาที่บัญชีสราวุธยุกุลธรนั่นคือลูกค้าบังเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์เพราะเดี๋ยวนี้เรื่องของสื่อเพจเฟซปลอมอื่นปลอมเป็นบังเยอะมากนะครับ โทรวิดีโอมาเจอหน้าแบบนี้นะครับโทรวิดีโอมาก่อนนะครับบังใช้บัญชีเดียวอย่าลืมเนาะบังใช้บัญชีเดียวชื่อบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สราวุธยุกุลธรนั้นต้องเอียงครับเพราะมุมกล้องไม่ได้แดดเช้าสังเกตนะครับแดดเช้าหน้ามันเพราะวัย47แล้วครับผม ต่อจากเมื่อกี้นะครับน้ำ20เชื้อปลาอยู่ที่30อยู่ที่10เมตรเราก็ปล่อย2สีเพื่อไม่ให้เหยื่อเราลงไปถึงกองเราก็ปลอดภัยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่เรากองต่างๆมันก็เป็นกองมหาชนบ้างไม่มหาชนบ้างอยู่ที่ใครจะไปเจอเชื้อนะครับเชื้อปลาคืออะไรเชื้อปลาก็คือไอสิ่งเล็กๆเป็นจุดเดี๋ยวบางขอขยายนะเดี๋ยวคลิปยาวเกินเชื้อปลาคือเล็กๆเป็นกลุ่มก้อนเหล่านี้นะครับหนึ่งถ้ามีเชื้อเยอะก็คือก้อนคาวขนาดใหญ่ทำให้นักล่า ตามกลิ่นมาสมมติน้ำมาทางนี้สมมติน้ำไหลมาทางนี้มันก็ตามกลิ่นปลาเล็กมามันก็อยู่อตามเชื้อปลาใหญ่เส้นมันก็จะหยาบกว่าประมาณนี้มันก็คอยหากินคอยกัดเชื้อ ทำให้ คำเป็นคำเรียกกันเลยว่าอ๋อมีเชื้อไหมไม่มีเชื้อโอกาสที่เจอปลาใหญ่ถามว่าเป็นไปได้ไหมในธรรมชาติมันเป็นไปได้แต่ถ้ามีเชื้อโอกาสมันก็จะดีกว่าเนาะ อันนี้คร่าวๆเรื่องของการเข้าหมายเรื่องของอื่นๆเรื่องของการดูนะครับซึ่งบางก็จะมีการแนบข้อมูลจากหน้างานให้นะครับLOWRANCE มีทุกรุ่นที่ท่านต้องการที่บังวุฒิภูเก็ตสวัสดีครับ